ก็งบไปแล้ว
โทษนี้สวยอยู่ อ๋ออันนี้อันนี้คือต้องมีคนนี่คือต้องรับผิดชอบเอง
ครับ
ต้องรับผิดชอบ อ๋อค่ะ ต้องทำเองหมดเหรอคะ
ก็ส่วนหนึ่งให้แม่บ้านทำครับ แล้วก็มาดูเลขทีว่าตรงไหนไม่เรียบร้อยประมาณนั้นครับ
จะมี ห้องที่พักผู้เดินทางมันจะมีอยู่สองเตียง มีห้องละหมาด ที่พักคนเดินทาง จะมีสองเตียง ถ้ามีคนเพิ่มก็จะมีเตียงเพิ่มมาอีกเตียงหนึ่ง เป็นสามเตียง ปกติมันจะตั้งเรียงกันสามเตียง อันนี้ก็เพื่อความสวยงาม เอาไว้สองเตียงก่อน ครับ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จะมีพัดลมให้ แต่อนาคตข้างหน้าอาจจะติดแอร์
อันนี้เป็นพัดลม
ครับ
อันนี้สองเตียงเหรอคะ
สองเตียงครับ ปกติจะวางสามเตียง แต่ว่าตอนนี้เพื่อความสวยงามในห้อง มันจะไม่คับแคบก็เลยวางสองเตียง
แล้วถ้าคุณมา
ถ้าคนมาเพิ่มก็จะมีเตียงให้ครับ
ก็มาเสริม
เสริมให้ครับ
คือจริงๆมันเต็มสามเตียง
ครับผม
เราไม่มีแอร์นะคะ
ไม่มีครับ ไม่มี ตอนนี้ ตอนนี้ไม่มีครับ อนาคตอาจจะมี ผ้าปูก็จริงๆแล้วมันก็มีผ้าปูเป็นของตำรวจทางหลวงด้วยครับ
ค่ะ
ก็เป็นนโยบาย ของผู้บัญชา
ค่ะ
ว่าให้เตรียมห้องพักผู้เดินทางไว้
อืมค่ะ ร้อย
มีผ้าห่ม <laughs> กันเนี่ยอย่างที่เห็น
ค่ะ
ที่นอนหมอนผ้าห่ม
อืม ปลูกอะไรไว้บ้างคะ
ก็พริกมะนาวพวก สวนครัวส่วนใหญ่
นี่ไปดูซิปลูกอะไรไว้บ้างอะคะ
เอ่อก็ เชิญทางนี้นะครับ ก็มีพวกมะเขือ พริก มะนาว เอ่อ
ปลูกนี่
ก็ตำรวจฮะตำรวจช่วยๆกัน
มีกี่นายอะคะ
ที่นี่สี่นายครับหมุนเวียนมา ครับแล้วก็มีพริกมี ขนุนมีผักบุ้งจีนอะไรพวกนี้ครับ
โอ้นี่ปลูกไว้หมดเลยช่วยกันปลูก
ใช่ครับ ใช่ จากว่างเว้นภารกิจก็มาช่วยๆกัน
แล้วส่วนใหญ่เอาไปไหนอะคะเอาไปทำข้าว
ก็มาทำกินเนี่ยมาทำรับประทานกันในหน่วย
โอ้ยนี่ใบยี่หร่างามเชียว
ใช่ใช่ใบยี่ลาใช่
อันนู้นมะเขือ
ใบยี่ลา มะเขือ
กล้วย
กล้วย ขนุน
<laughs> ขนุนงามมากเลยค่ะเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ ฝนลงพอดี
ลูกจริง
ลูกจริงนะไม่ใช่ว่ากินขนมจีนอ่ะ
วันนี้พริกก็งามเนาะ
เขาเรียกอะไรใบหัวครก ใบ
ร้อนแรงไหม
ใช่ใช่ใบยี่หร่า
เอามาจากไหนนี่ปุ๋ยคะ
ก็พอดีน้องเขาเอามา น้องเขาเอาหามา
ขี้วัว
ใช่พวกขี้วัวพวกเนี้ย ครับ